สวัสดีครับ วันนี้ผมเดินอยู่ในงานของดี งานของดีอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานแล้วนะครับ มีสินค้าหลากหลายมากมีแคบหมู ก็เหมือนกับตลาดนัดทั่วไปครับ แวะซื้อน้ำ หน่อยครับคอแห้ง เอาน้ำแตงโมปั่นหนึ่งแก้วครับ ครับ ตอนนี้เวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ ช่วงเย็นๆมืดๆคนน่าจะเยอะ ครับ กินน้ำก่อน น้ำ เดี๋ยวพาเด็กน้อยไป ระบายสีระบายสี ซื้อบัตรซื้อตั๋วระบายสีกัน เออเนี่ยบัตร เลือกเอาตัวไหน
ตอนที่ยังเด็กแล้วเธอล้มแล้วก็เลิกกัน ตอนนี้คิดถึงคงจะไม่ทันวันและเวลาที่ได้ใกล้กันคิดถึงมากตอนที่เดินจับมือเธอเดินกลับบ้านคิดถึงเสมอตอนที่วัยจัดจ้านไม่เคยเข้าใจว่าอะไรทำพลาด
เอาไหนเอาไหน เลือกเอา เอาอะไรเลือกเอา
นี่คืออะไรนี่ เอานี้แล้วกัน
เอา มาเหรอ จ่ายตังค์จ่ายตังค์ลง
อยู่กับผมออยราเชนไทยรถแห่แล้วกัน
จ่ายตังค์ลง สีด้านไหนครับสีนี่เหรอไป
ไป ดิ เอาถือดิ
ยาวไปยาวไปอยู่กับพวกเราไทยรถแห่เด้อ
มา
จะเสกไรมนต์ให้สะกดมนต์แต่ให้รักกูหลงกูเอาแต่ความเพ้อหากินนอนไม่ได้เธอไม่ไปหาจะเสก
เจ๊แป๊ะนะเจ๊แป๊ะนะ เดี๋ยวระบายสีเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบ บรรยากาศรอบๆนะ ไปครับเดี๋ยวพาเดินดู งานกันครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ สวัสดีครับพี่ดึง
อ้าวดีครับ
มาใครครับ สวัสดีพาลูกมาระบายสี
เจออินฟูเจตซะแล้ว <laughs>
<laughs>
เจอกันเจอกัน
เดี๋ยวครับผม ของกินเยอะแยะเลย เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินครับเพราะว่าไมค์ หลักไมค์เหน็บยังไม่มีนะครับ รอเก็บตังค์ซื้อ เดี๋ยวนี้เวลา6 โมง 6 โมงครึ่ง6 โมงเย็นนะ นี่ก็จะเป็นอะไรนะเขาเรียก เนยกรอบ เดินไปเรื่อยๆนะ ได้อะไรพี่ น้ำพริกน่ากินนะ
ไม่เอา
พริกนรก
แมงดากินได้คนเดียว
60 บาท น่ากินมากอะ น้ำพริกนรก น้ำพริกนรกบางซอฟารสเด็ด เจ๊โชว์หน่อยอร่อยไหม
อ้าวก็ว่าใครวะ
เออ ปุกละ100
เอาหน้าได้ไหม
ทดสอบความแม่น ยิงให้ดาวหายแล้วก็จะได้ตุ๊กตา1ตัว เดินไปงี้ก็ได้ไป เดี๋ยววนมาเดี๋ยววนมา นี่ร้านปลาหมึกย่างปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ด ตอนนี้ก็เย็นแล้วครับตอนนี้เวลา 19 นาฬิกา คนก็เริ่มเยอะแล้วครับ ดีครับวันนี้ฝนไม่ตก บรรยากาศโดยทั่วๆไปก็จะประมาณนี้ครับ ก็เหมือนกับตลาดนัดทั่วไป ร้านขนมถังแตก ไก่ย่าง นี่จะเป็นเสื้อผ้า หอยทอดผัดไทย โรตีสายไหม
เอาข้าวเหนียวมาสองห่อ ข้าวเหนียว10 บาท
หนูรับรองเลยค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยว ไปดูข้างในกันครับ
นี่ดอกไม้ที่เขาเด็ดจากชายหาดบัวที่ให้เวที
เนยกรอบ
อ่า
เราจำได้เลยที่นั่น
เราทุกอย่าง ทุกอย่างจะเป็นไป
เนี่ยบริเวณนี้นะคะเป็นเวทีประกวดแล้วก็หันหน้ามาทางด้านนี้ค่ะด้านนั้นนายอำเภออยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะคนเดินเข้ามาแล้วพี่
ครับ
โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ
จะเดินขึ้นบนเวที พี่ดาส้มเขียวหวานทันไหม
กำลังนึกอยู่ว่าเราอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย
ร้านปลาหมึกย่าง โคตรเยอะเลยครับมีประมาณ
ทันไหม
2-3 ร้าน
ใส่เสื้อจำปึก
ไม่ทัน
แล้วก็ใส่เสื้อแขนกระบอกสามส่วน
ผม ผมนี้จะมาทันอยู่ที่โรงงาน
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะครับ
บ้านนาสูงในวัดที่สัชนาลัย
อ๋อนั้นรุ่นหลัง
ยุคนั้น
งานของดีศรีสัชนาลัยเทศกาลอาหารและผลไม้
จะมีการแต่ง ขบวนส้มตำงานส้มงานส้มนั้นค่อนข้างที่จะอลังการงานใหญ่
ผมเนี่ยตีโป
โอ้ใส่หอก
ง ใส่งอก
อ่า
แล้วก็ ช่อดอกไม้ที่หัวด้านซ้าย
อ่า
ร้านค้าร้านของทานเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับ
อ๋อ
แห่มาจากโน่นนะจากแห่
สนามส่งเสริมกีฬากลาง
สมัยก่อนเลยไม่ได้มาเนี่ยค่ะมาขึ้นเวทีตอนเย็นคือวันเดียวกันเลยค่ะ
อ่า
ขึ้นเวทีก็เลย
แล้วจังหวะนั้นคือเพลงมีแล้วใช่ไหม
มีเพลงนี้ค่ะ
อ๋อเพลงตกงาน
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีผู้บ่าวมาตกเวทีจอมเนอร์จอมเนอร์
น้ำลำไย
เอาเลย
ไอ้ เป็นไง
ทำถึง
รุ่นนั้นคือ
ทำถึงทำถึง
เป็นวัยรุ่นที่โกมาก
เป็นเรื่องราวที่ได้นะครับเราเป็นซึ่งถ้าทำก็เราต้องชอบ
ทำไมไม่กินอ่ะเรากินอะไรอ่ะ ข้าวเป๊ะบ้านนาต้นจันทร์ค่ะ
ก็เดิน
ข้าวเปิบบรรณาต้นจันก็มา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทานเล่นนะฮะ
ตอนนี้เช่นกันครับอีกสักครู่เดียวนะครับกิจกรรมของเราที่จะเริ่มต้นขึ้นนะครับในวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดนั้นก็ตอนนี้ศิลปินถือว่าที่หลายๆคนนะครับ
เอาส้มตำจ้า
ขึ้นไป นะครับแต่ได้เลย คือว่า เรามาเลยนะครับเพราะว่าทุกคนนะครับจะได้ฟังบทเพลงเพราะๆนะครับที่วันนี้
กินไหมล่ะปลาร้า
เรา ที่ชอบนะครับ ที่
พี่ก็ศรีเหมือนกันแต่พี่อยู่ศรีนคร อำเภอจังหวัดสุโขทัยเหมือนกันแต่คนละ
โอเคครับทุกคนก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย